อีก 3 วันจะวางจำหน่ายเลยละค่ะสำหรับหนังสือนวนิยายในชื่อว่า Spectacle ซึ่งเรื่องราวก็จะบอกเล่าเรื่องราวของLALISAในฐานะเด็กฝึกหัดและวง BLACKPINK ของเธอ ซึ่งเป็นเรื่องที่เขียนโดยจูเลียน ดูเฟรนลามีและก็อำนวยการสร้างโดยเจซีลาเตสสำนักพิมพ์ชื่อดังค่ะ จะตีพิมพ์ในวันที่ 2 พฤษภาคม 2024 มีจำนวน 400 หน้าค่ะทุกคน โดยนวนิยายเรื่องนี้จะถูกส่งไปยังนักข่าว และจะได้รับการโปรโมทอย่างหนักในฝรั่งเศสด้วย และก็หนังสือเล่มนี้จะมีการวางจำหน่าย ในร้านหนังสือชั้นนำทุกแห่งในฝรั่งเศสเลย อันนี้คือคำแปลเรื่องย่อนวนิยาย แอดขออนุญาตนำมาจากลิลลี่โฮมเรื่องย่อ Spectacle เขาบอกว่าที่กรุงเทพและลิสาผู้หลงใหลในเคป๊อปความฝันที่จะเป็นไอดอลหลังจากการออดิชั่นเธอออกจากประเทศและครอบครัวของเธอเพื่อไปร่วมงานกับค่ายเพลงเกาหลีในกรุงโซล 5 ปีแห่งการเสียสละจากนั้นเธอก็กลายเป็นลิซ่าจากวง BLACKPINK ศิลปินที่มีผู้ติดตามมากที่สุดในโลกในอุตสาหกรรมที่มีเอกลักษณ์และเป็นความลับนี้ชีวิตทั้งชีวิตของลิซ่ากลายเป็นเรื่องปรากฏการณ์ที่ไหนสักแห่งในเกาหลี มีผู้หญิงอีกคนถูกตรวจสอบผ่านเว็บแคม 7 วันต่อสัปดาห์ ชิปชานั่งอยู่ในห้อง เบื่อเบื่อหลับหลับขีดเส้นสัญลักษณ์แปลกๆ เกี่ยวกับคนลักพาตัวลึกลับ อยู่หน้าจอที่มีผู้ใช้อินเทอร์เน็ตจำนวนหนึ่งที่กลายมาเป็นหลักพันในภายหลังก็มองด้วยความหลงใหลเกี่ยวกับชิปชานมาหลายปี Spectacle เป็นการดำดิ่งสู่พฤติกรรมอันยิ่งใหญ่ของเราอย่างน่าเวียนหัว จูเลียน ผู้เขียนนั่นเองนะคะ เผยความงดงามและความเผด็จการของความอยากรู้อยากเห็นและความหลงใหลของเรา ซึ่งคำแปลนี้ค่ะทางลิลลี่โฮมเขาบอกว่าจากภาษาฝรั่งเศสเอามาแปลเป็นอังกฤษ และก็จากอังกฤษแปลเป็นไทยค่ะ ขอบพระคุณคำแปลมากๆเลยนะคะนี่ก็คือเรื่องย่อนี่ค่ะทุกคนล่าสุดเปิดเผยออกมาแล้วนะคะ หนังสือของคุณจูเลียนก็จะมีชื่อของคุณจูเลียนอยู่ด้านบนค่ะ แล้วก็จะเป็นชื่อหนังสือมีภาษาเกาหลีด้วย ก็ตีพิมพ์โดย JC Lattes และก็ภาพปกนี่ใช้ที่ BLACKPINK ขึ้นคอนเสิร์ต Born Pink เลยจ้า ก็รอติดตามชมนะคะว่าจะอย่างไร ซึ่งในมุมมองของแอดค่ะ ถ้าหากว่าไปซื้อมาเนี่ยเพื่อนๆ ถ้าหากว่าจะแชร์ต่อๆกันเนี่ย ก็คงจะเป็นบางช่วงบางตอนแหละมั้ง เพราะว่าเขายังวางขายอยู่ ถ้าหากว่าเอามาเล่าทั้งเล่มเนี่ยอาจจะผิดลิขสิทธิ์หรือเปล่า ดังนั้นมารอจับตามองค่ะว่าจะไปในทิศทางไหน หลายคนบอกว่าอยากจะให้มีเป็นภาษาไทยบ้างจังเลย ไม่รู้ว่าจะออกมาในลักษณะไหนนะคะเนี่ย แต่ว่าอยู่ในรูปแบบของนวนิยาย ก็เรียกได้ว่าตื่นเต้นมากๆ หลังจากที่หลายๆ คนนี่ค่ะจับตามองอยู่ถึงเรื่องนี้ ว่าเมื่อไรนะนวนิยายจะวางจำหน่ายอีก 3 วันค่ะ อย่างไรก็ขอให้ผลงานของคุณจูเลียนปังๆนะคะ
Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt.
Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
But if I lay